สวัสดีค่ะ พบกับ ทูเจแฮนด์เมด Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ หลังจากคราวที่แล้วนะคะ เราก็ถักสามเหลี่ยมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะมาเย็บติดกับหมวกนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็น ด้ายซัมเมอร์วีนัสเบอร์สิบหกนะคะ หนึ่งเส้น แล้วก็เข็มเย็บไหมพรมนะคะ สามเหลี่ยม ต่อไปเราก็มาดูวิธีการเย็บกันค่ะ ทูเจแฮนด์เมด Knitting และ Crochet กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราก็จะทำการเย็บแบบนี้จนรอบสามเหลี่ยมนะคะ
อันนี้ตอนนี้เราก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ